ทิ้งเรือหนีตายสองพี่น้องตังเก จอดเรือหลบคลื่นเกิดไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้เรือทั้งลำค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมา นายธนวัฒน์เรืองเดช หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านพลเมืองดีว่า เกิดเหตุไฟไหม้เรือของชาวประมง ที่จอดลอยลำอยู่ในทะเลอ่าวประจวบคีรีขันธ์ ได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งลำ หลังได้รับแจ้งจึงรายงานให้นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บังคับบัญชาทราบ จากนั้นจึงได้ประสานสำนักงานเจ้าท่าจังหวัด สำนักงานศรชลจังหวัด ฝ่ายปกครองจังหวัด ฝ่ายปกครองอำเภอ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทหารอากาศกองบินห้า และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบ ร่วมหาแนวทางช่วยเหลือ จากนั้นได้ร่วมกับนายสุธีแล้วสุบินประเสริฐ ปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึงริมชายหาดอ่าวประจวบคีรีขันธ์พบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในทะเลใกล้ชายฝั่งอ่าวประจวบคีรีขันธ์ ติดกับเกาะร่มในพื้นที่เขตรับผิดชอบของกองบินห้า ได้เกิดเพลิงลุกไหม้เรือทั้งลำอย่างรวดเร็ว จนมีเปลวไฟแดงฉานสว่างไสวมองเห็นแต่ระยะห่างจากชายฝั่งประมาณสองไมล์ทะเล จากการตรวจสอบพบว่าสองพี่น้อง ซึ่งเป็นเจ้าของเรือประมงลำดังกล่าวทราบชื่อ นายอนุวัฒน์บุญยัง อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี และนายอนุสรณ์บุญยัง อายุ ห้าสิบสี่ ปี ได้ลงนั่งเรือเล็กหนีตายเข้าสู่ชายฝั่ง เนื่องจากไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ จึงหนีเอาชีวิตรอดเข้ามาหาความช่วยเหลือจากชายฝั่ง ซึ่งหลายหน่วยงานได้พยายามหาแนวทางช่วยเหลือในการดับไฟที่กำลังลุกไหม้ และให้สำนักงานศรชลจังหวัดนำเรือตรวจการเข้าไปตรวจสอบเรือลำจุดเกิดเหตุที่กำลังเกิดเพลิงลุกไหม้ แต่ก็ไม่สามารถระงับเพลิงได้ เนื่องจากไม่มีเครื่องมือดับเพลิงทางน้ำเพียงพอ และเปลวไฟลุกโหมกระหน่ำอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเรือสร้างจากวัสดุไม้ ประกอบกับมีกระแสลมทะเลจึงไม่สามารถทำอะไรได้ จึงต้องปล่อยให้ไฟดับมอดลงเองโดยใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมง เพลิงจึงสงบเบาบางลง แต่หน่วยงานจะหาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาอาชีพต่อไป นายอนุวัฒน์บุญยังอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของเรือประมงลำดังกล่าวเล่าว่า ขณะเกิดเหตุเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ตนเองกับน้องกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในเรือ โดยทอดสมอจอดเรือไว้ใกล้ชายฝั่งในพื้นที่ของกองบินห้า เนื่องจากหลบคลื่นลมมรสุม และได้ใช้เครื่องปั่นไฟขนาดเล็กปั่นไฟ เพื่อใช้ในเรือและชาร์จแบตเตอรี่ในเรือขนาด สองร้อย แอมป์ จำนวนสี่ลูก ไม่ได้ออกทำการประมงแต่อย่างใด เพราะเป็นช่วงมรสุม โดยตนจะจอดเรือไว้ห่างจากฝั่งประมาณ สอง ไมล์ทะเล และใช้วิธีนั่งเรือเล็กเข้าสู่ชายฝั่ง เนื่องจากเรือของตนเป็นเรือไดหมึกมีขนาดใหญ่ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตันกอส จึงไม่สามารถนำเรือเข้าจอดประชิดชายฝั่งได้ ต้องจอดอยู่ในจุดที่น้ำลึกและใกล้ภูเขาเพื่อหลบลมคลื่นมรสุม ส่วนสาเหตุเกิดจากสายของเครื่องปั่นไฟเกิดการลัดวงจร ลุกไหม้ลามจนถึงแบตเตอรี่ ทำให้แบตเตอรี่เกิดระเบิดและยังทำให้ถังแก๊สที่ใช้ประกอบอาหารในเรือซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันเกิดระเบิดซ้ำ จนทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตนเองได้ใช้ถังดับเพลิงที่มีอยู่ในเรือสองถัง ได้พยายามดับแล้ว แต่ก็ไม่เพียงพอในการดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วได้ จึงได้ชวนน้องชายสละทิ้งเรือใหญ่ แล้วลงเรือเล็กหนีตายเข้ามาขอความช่วยเหลือที่ชายฝั่ง โดยภายในเรือมีทั้งแหอุปกรณ์ดาวเทียมเครื่องซาวน่า วิทยุเรือเครื่องยนต์และอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินอื่นๆ เสียหายหมดทั้งลำ มูลค่าความเสียหายกว่า สองล้านบาท ซึ่งหลังจากนี้ตนเองคงต้องเลิกทำการประมง เพราะมีเรือที่ใช้ในการประกอบอาชีพเพียงหนึ่งลำเท่านั้น ทางด้านหน่วยงานราชการในพื้นที่ตรวจสอบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ที่แน่ชัด จะได้ประสานให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง พร้อมกับหาแนวทางเก็บกู้ซากเรือ ร่วมกับชาวบ้านเจ้าของเรือต่อไป
ไฟลัดวงจรครับ
ไฟอะไร
ไฟแบตเตอรี่
ชาร์จแบตไว้เหรอ
ใช่ชาร์จชาร์จแบตไว้
อ๋อ ไม่ได้ว่า
ไม่ครับ ไม่ได้ติดเครื่องเครื่องเล็กมันจะมีเครื่องชาร์จแบตเครื่องเล็กอยู่
เป็นเรืออะไรครับ
เรือไดหมึกครับ
ขนาดเท่าไหร่
อ่ายี่สิบเจ็ดตัน
อืมก็คือเราจอดพักจอดหลบคลื่นลมไว้ปกติอะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ห่างจากฝั่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณสองไมล์แล้วนะ
เป็นไงบ้างครับความเสียหายเยอะไหม
เยอะเยอะหมดทั้งลำไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อคือไหม้ทั้งลำเลย
ไม่ทั้งลำ
มูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองล้านนะ ไม่เหลืออะไรเลยศูนย์ศูนย์
ศูนย์แน่ๆสองล้าน แล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย
ตอนนี้หลังจากนี้จะดำเนินการไงครับเนี่ย
ยังไม่รู้จะทำไง